ไปกันต่อครับพี่น้องครับกับหวยห้ามซื้อผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งมาเมื่อนี้สดๆร้อนๆครับแอดมินลงให้แบบฉับไวรวดเร็วทันใจให้พี่น้องเข้าไปลดต้นทุน งวดที่เก้าผ่านไปงวดที่สิบเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีมาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่เก้าผ่านไปด้วยดี ผ่านไปด้วยดีครับงวดที่สิบเดินทางมาฮอดมาถึงแอดมินมือนี้สดสดร้อนๆแอดมินลงบอกกล่าวเราซีให้พี่น้องเฮาเอาไปลดต้นทุน ห้ามซื้อล่าง ห้ามซื้อล่างด้วยครับเด้อพิจารณาเอาครับไม่มีใครรู้จริงสูตรคำนวณคือสูตรคำนวณครับหวังว่า เอฟ ซี ทั้งช่องจะชื่นชอบ เบิ่งแล้วเอาไปวิเคราะห์ไตรตรองเอาไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อแอดมินแสวงหามาบอกกล่าวรอซีให้พี่น้องเฮาเอาไปลดต้นทุน save ได้ save ครับพี่น้องครับถ้า save บ่ได้แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านเองครับพี่น้องครับแอดมินก็พยายาม ช่วย save ให้ได้มากที่สุด ถึงเอากระบอกกล่าวรอซีเอามาให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ กองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก กองฉลากไม่มีหวยดับ กองฉลากไม่มีหวยหลุดหรือจะหลุดบอกมา ก็เป็นไปได้หรือจะไม่หลุดก็เป็นไปได้ เอาบ่เห็นน้ำเขาครับพี่น้องครับได้ยินแต่เขาซาได้ยินแต่เขาซื้อได้ยินแต่เขาซาได้ยินแต่เขาลือว่าหวยหลุดจากกองฉลากหวยหลุดจากกองฉลากแต่แอดมินว่าไม่น่าเป็นความจริงครับพี่น้องครับหรือสิเป็นความจริง ก็แล้วแต่จะพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์ส่งมาให้แต่ละงวด คิดว่าอาจารย์คงกันกองมาแบบดิบดีสูตรคำนวณ เฉพาะเจาะจง งวดนี้เป็นงวดที่สิบงวดที่เก้าผ่านไปครับพี่น้องครับผ่านไปด้วยดี แอดมินบอกเก้าละสีให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบมื้อนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวสีมีตัวใดแน่เอาไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับงวดที่ผ่านมาครับผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดห้ามซื้อล่างสิบชุดตรงๆห้ามซื้อล่างผลหวยออก หก หนึ่งล่างไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆ บ่มีอีหลีครับพี่น้องครับงวดที่เก้าหวังว่าพี่น้องเฮาจะชื่นชอบหวังว่าพี่น้องเฮาจะลดต้นทุนมื้อนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แอดมินแอดมินบอกกล่าวเราซิให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งมาแล้วเรียบร้อยส่งมาให้แอดมินแอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบอีกเทื่อนึงเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับหวยห้ามซื้อล่างห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวงวดที่สิบงวดที่สิบครับพี่น้องครับสิบชุดตรงตรงสิบชุดตรงตรงเฮามาเริ่มต้นกันด้วย ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด หก สาม สอง สาม ศูนย์ สามและหก เจ็ดครับพี่น้องครับสิบชุดตรงตรงสิบชุดตรงตรงครับพี่น้องครับห้ามพี่น้องเฮา ลงทุนนะครับเด้อห้ามพี่น้องเฮา ห้ามซื้อล่าง ท่านอาจารย์บอกว่าห้ามซื้อล่างท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งมาเมื่อนี้วันที่เจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินลงให้พี่น้องเฮา ในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาได้ครับเด้อวิเคราะห์ไตรตรอง พิจารณาเอาครับ เงินทองหายากเหลือเกินเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านจะลงทุนหรือไม่ลงทุนมันเป็นสิทธิ์ของท่านครับแอดมิน บอกกล่าวเราซิให้พี่น้องเฮาหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยหวังว่าพี่น้องเฮาจะชื่นชอบนี่ครับเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมางวดที่เก้า หวยออกหกหนึ่งล่างก็ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับบ่มีอีหลีครับพี่น้องลดต้นทุนได้ดีมากๆนำเมื่อวันอีกท่านหนึ่งของช่องเงินเทวดาพารวยครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาแอดมิน โอ้ยแอดมินหวยกองฉลากบ่มีหวยดับหลอกแมนครับจริงครับพี่น้องครับ แมนอีหลีกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกกองฉลากหกสิบลูกหกสิบชุด หกชุด หกสิบลูกยังอยู่ครบเหมือนเดิมบ่ได้ตักลูกบอลออกพ่อลูกครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปเชื่ออะไรให้มากมายอย่าไปเสืออีหยังให้งมง่ายครับพี่น้องครับเสือคนไหวหลายกบฏ เสือคนไหวหลายกบดีครับพี่น้องครับถ้าบ่เสือคนซะเลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับ แอดมินพยายามย้ำให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบเปิดสิว่าโอ้ยแอดมินเลขคือตรงใจข่อยคักแท้ เลขคือตรงใจข่อยคักแต่เก้าศูนย์นี่คือตรงใจข่อยคักแท้แอดมิน จากพี่น้องจะลงทุนตัวละ สองถึงสามร้อย บาทล่าง ก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาให้พี่น้องซื้อตัวละยี่สิบบาทหรือถ้า กัดฟันจริงๆซื้อตัวละห้าสิบบาทกันแตกกันตายไว้ครับพี่น้องครับแต่ แต่ศูนย์เก้าล่างซื้อได้ ศูนย์เก้าล่างซื้อได้ปัจจุบันโอ้ยแอดมินข่อยคือมาแข้งแท้หกสาม หกสามซื้อน้อยๆสามหกแล้วแต่พี่น้องเฮาจะพิจารณา เข้าใจเนาะครับเนาะตรงตรงสิบชุดครับพี่น้องครับตรงตรงสิบชุด แอดมินเอ้ยจะเป็นข่อยมาแข้งหลายหกห้า ข่อยฝันว่าบ้านเลขที่ข่อยข่อยฝันว่างูเข้าบ้านข่อยฝันว่าเห็นนั่นเห็นนี่ ข่อยได้มาจากมองนั้นมองนี้ถ้าพี่น้องมักห้าหก ซื้อลดต้นทุนลงมาน้อยๆ แต่พี่น้องถ้าสิมักจัดก็ให้จัด หกห้าเอานะครับเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วจงใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชม วิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจทุกครั้ง แอดมินก็บ่ได้บอกว่าพี่น้องว่าอย่าซื้อเด้อ แอดมินบอกว่าแค่ลดต้นทุนลงมาถ้าเชื่อท่านอาจารย์ ก็หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงครับถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็จัดไปเลยครับพี่น้องครับ แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเงินของท่านทรัพย์ของท่านแล้วแต่ท่าน จะลงทุนหรือไม่ลงทุน แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินหน่อยได้ดีเสมอมาฝากในเด้อครับเด้อช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยขอบคุณอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยครับเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งให้รวยกัน ทั้งช่องพี่น้องเอฟมินเงินเทวดาพารวยทุกท่านครับคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ